อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง อ่ะแม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแม่ครัวกับบนึกบ่ฝันว่าเซียนอีสานใต้ จะมาเร็วขนาดนี้ แต่ว่าจะมาแบบใด เฮารอเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เซียนอีสานใต้เว้าแล้วรอบก่อนนั่น มัก มักบ่มักก็ให้ซื้อเก้าหกกับเก้าแปด จำได้บ่ผู้ใดเบิ่งคลิปมักบ่มักก็ให้ซื้อเก้าหกกับเก้าแปด เอา รอบนี้สิเป็นจังใด มาคุยกันเบิ่ง ว่าเซียนอีสานใต้ จะให้แบบใดกับเฮาอีกให้ความสร้างความมั่นใจให้ FC ซ้ำใด เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านเพราะว่าเซียนอีสานใต้สร้างความมั่นใจให้ FC เพิ่นว่ามักบ่มักก็ให้ซื้อ คำว่ามักบ่มักให้ซื้อเพราะว่าเลขเพิ่นเก่งคักแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นมั่นใจเลยว่า อ่ะค่ะพี่น้อง เซียนอีสานใต้ของแท้ อ่า นี่คือคลิปแม่ครัวลง ลงบทโดยที่บ่ได้สัมภาษณ์ เพราะว่าพ่อเราให้ตัวเลขมาเดี๋ยวแม่ครัวก็เลยลงก่อน คลิปหลัง พ่อมาสร้างความมั่นใจให้กับ FC หลายคนที่เบิงหลายคนที่บ่เห็นเอารอบนี้จะเป็นคลิปสองสำหรับ อ่าเป็นงวดที่สอง สำหรับเซียนอีสานใต้ เอาพ่อ
ครับผม
อ่าโอ้ยพ่อ ตัวเลขจังไดมาเก่งคักแถเนาะพ่อเนาะ
อืม
สัมพ่อพ่อว่า มักบ่มักก็ให้ซื้อภายในสองคู่
แมน
เพราะว่าเฮาได้เว้ากันอยู่ในคลิปเนาะพ่อเนาะ
แมน
โอ้ยอมรับยอมรับขนาดเลยพี่น้อง สำหรับตัวเลขของ เซียนอีสานใต้ อ่ะ
งวดนี้เอาเอาเอา เอา เอาตัวเดียวเฮ้ยจะเอาสี่ตัว
อ่าแล้วแต่พ่อเห็นสมควรเพราะว่า
เลข
พ่อจะมาวางเลขวิ่งไว้ก่อนบ่ฮือ
ว่าสิวางวิ่งไว้ก่อน
อ๋อ มั่นใจหลักร้อยหรือว่าคู่ คู่มันนี่จังค่อยสิมาลงอีกคลิปสองแม่นบ่พ่อ
แมน
อ๋อถ้าได้จับคู่นี่มั่นใจรอบสองแล้วก็จังสิมาลงคือจังคลิปนี่แม่นบ่พ่อ
แมนสิเฮ็ดแบบนั้น
อ๋อ
ว่าเดี๋ยวนี้
คือว่า คลิปแรกนี่
มันหัวจะมัน
พ่อสิ
วันที่อ่ายี่สิบนึงเนาะ
ค่ะแม่นพ่อ
แล้วอยู่ต้องเป็นสิบเมื่อวันนี้ถ้าเกิดลืมล่ะ
เออ
อืม
โอ
เกิดลืมหรือเกิดแผ่วไปจังซี่
้ ค่ะ
ก็ได้อีกก็สิโอ้ยคือเก่า
โอ้แสดงว่าคลิปนี้พ่อสิมาให้ความหวังกับพี่น้อง FC ไว้ก่อนคือเลขวิ่ง
วิ่งตัวเดียวไว้ก่อน
โอ้โห พี่น้องเอ้ย อ่ะตัวเดียวโอ้ยพ่อ เอาพี่น้อง FC เฮา มักบ่มักก็วิ่งสักก่อนเด้อ คือจังหวดที่ผ่านมาเนี่ย พ่อเราก็บอกอยู่ดีว่ามักบ่มักก็ต้องซื้อเก้าหกกับเก้าแปด ได้ยินหมดทุกคนคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปเซียนอีสานใต้กับแม่ครัวคุยกัน อ่าจุดนี้เนาะพ่อเนาะ
แมน
บานนี้ ตอนจับคู่พ่อสิมาจับให้ FC ตอนไหนพ่อ
วันที่ยี่สิบแปด
อ๋อ
ยี่สิบแปดช่วงช่วงบ่าย
ค่ะเอาเอาระยะนี่แหละที่พ่อ
แมนเพราะว่ากลับจากบุรีรัมย์แล้ว
ค่ะ พ่อพ่อว่างพ่อว่างว่างครบบนไว้นะพ่อบ่พ่อมือนี่
จับ แล้วแต่ทั้งแม่ครัวพร้อม พร้อมแบบไรเฮ็ดให้ได้แต่ว่ายังบ่ทันจับคู่ให้
เออเอาเอาสิพ่อ ว่างครบบนละตัดวิ่งตัวเดียวไว้
อืม
เพราะว่าคันให้ FC จับนี่กสิบ่เก่งคือคือเจ้าของสูตร
อืม
อ่า เพราะว่าหรือว่าถ้ามีผู้ใดตัวดีๆเด็ดๆที่ที่อยู่ในครบบนนะกะ เอาไปจับคู่ได้ก่อนก็ได้
ก็แล้วแต่
ค่ะ เอาสรุปแล้วพ่อจะว่างสูตรที่หนึ่งที่สองคือเก่าแม่นบ่พ่อ
แมน
อ่าโอเค มาครบบนสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง มาครบบน โอเคพ่อ
สี่สองสามหนึ่ง
สี่ สอง สาม หนึ่งเอ้าเป็นเลขตัวเก้าตัวนี้พ่อ
แม่นเลขตัวเก่าทั้งเบิดเลยอ่าเอาเอาเขียนวิ่งไว้พร้อมวิ่งสาม
วิ่งตัวเดียวสาม อันนี้คือสูตรแรกเนาะพ่อเนาะ
แม่นบัดนี้สูตรที่สองบัดนี้
อ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮาก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าตัวใดมาหลักสิบหลักหน่วยแค่มีตัวเดียวคือวิ่งสามแต่ว่ายังสิไปอยู่หลักสิบหลักหน่วยยังบ่รู้เพราะว่าพ่อเรายังบ่บอก มื้อวันที่ยี่สิบแปดเราจังสิมาตรัสรู้ได้ว่าตัวไหนเป็นหลักสิบตัวไหนเป็นหลักหน่วยแม่นบ่พ่อ
แมน
อ่ามาครบบนสูตรสอง โอเคค่ะพ่อ
เก้าเจ็ดแปดหก
เก้า เจ็ด แปด หก
วิ่งแปด
สูตรนี้วิ่งแปด เอาบาทนี้พี่น้อง วิ่งตัวเดียว แปดอ่ะสร้างความมั่นใจให้พี่น้อง เอฟ ซี ไว้แล้วพี่น้อง สำหรับอ่าเซียนอีสานใต้
ฮอดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดจะเน้นให้เลย
สูตรหนึ่งสิเน้นคู่ใดสูตรสองสิเน้นคู่ใดจังสี่เนาะพ่อเนาะ
แมน
ตัวใดจะมาหลักสิบหลักหน่วย
แมน
อ่าตอนนี้คือพ่อยังบ่ทันได้พร้อมเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพ่ออันล่อหลักร้อยอีกแม่นบ่พ่อ
มีหลักร้อยน้ำ
ค่ะเอาแสดงว่าหลักร้อยนี่ต้องมาพร้อมกันกับมือประกบคู่แม่นบ่พ่อ
แมน
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ได้กินน้ำกันเนาะ รอบนี้ เอฟ ซี ก็อยากฟังพ่อเว้าเด้คันผู้ใดอยากฟังพ่อเว้าว่า ความมั่นใจขนาดไหน เซียนอีสานใต้ รอบที่ผ่านมามั่นใจคักมั่นใจแน่จนได้จนได้พ่อบอกว่าเซียนอีสานใต้ว่า ถ้าไผบ่ซื้อรอบนี้ เอฟ ซี สิเสียใจ แมนคว่ำพ่อเล่าอีหลี เอาพี่น้อง เอาพ่อมีแนวใดจะคุยกับ เอฟ ซี อีกบ่พ่อ
บอกให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนติดตาม
ค่ะ
อ่าให้ให้ให้ติดตามจนฮอดมือออกคนละ
ค่ะพ่ออาคือได้ยินข่าวว่าพ่ออันฮอดวันที่ยี่สิบพ่อจะมาแกล้งข่าวบุญวะติ
รอบ ก็ เดี๋ยวให้เลขออกงวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวที่ คุยกับ หลายๆคน
ค่ะคุยกับ เอฟ ซี เนาะ
แมนพอเฮามีเวลาอีกหลายมื้ออยู่โดนเติบอยู่
ค่ะพ่อ
บ่ยากหรอกเขาปึ้งปังหน้าหนาแน่จักสองสามงวดก็โอ้เหลือกินแล้ว
โอ้ อีกค่ะมันเข่าเครื่องวันเลยเนาะพ่อเนาะ บู๊แม่นอีหลีว่ะพี่น้อง รอบรอบที่นี่แหละแม่ครัวลงที่แหลกเก้าหกบานี้ คลิปสองมาพอสั่งความมั่นใจให้แค่สองคู่ เก้าหกกับเก้าแปด อ่ะ ตั้งใจเด้อพี่น้องเซียนอีสานใต้ เพิ่นมาให้โศกเฮาแล้วเฮาก็ตั้งใจรับเอา อธิษฐานเอา ได้สร้างบุญสร้างกุศลนำกัน เนาะพ่อเนาะ
แมน
ค่ะ เอาเพราะว่าตัวเลขแนวทางของพ่อบ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ ให้คิดว่าไม่หลายตัว อันนี้คือมาครบบน สองสูตร เลขสองสูตรนี่สิมีสูตรละคูสองคูแค่นั้นพี่น้องละกันบนอย่างเดียวบ่ต้องไปเล่นล่าง
บ่ต้องกลับอีก
บ่ต้องกลับอีก ว่างให้ตรงๆเลย อ่ะ จังสันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคค่ะพ่อขอบคุณมากค่ะขอให้พ่อโชคดีเด้อ
ครับเช่นกันครับ
อ่า ค่ะพ่อสวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
อ่ะพี่น้องได้ยินนำกันแล้วเนาะว่าเซียนอีสานใต้ เพิ่นให้เลขวิ่งมาก่อน วิ่งตัวเดียว สูตรที่หนึ่งวิ่งตัวหนึ่งสูตรที่สองวิ่งตัวหนึ่ง เลขสองสูตรนี่จะมาตัวใด จะมาสูตรนี่คือจะมาสูตรหนึ่งหรือมาสูตรสองเฮารอเบิงมือวันที่ยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ เซียนอีสานใต้มาสร้างความมั่นใจเฮาว่า ต้องมีประกบคู่วันที่ยี่สิบแปดแล้วก็ผู้ใดมักวิ่งเอาไปวิ่งบนสองตัว หาบเอาเลยพี่น้องบ่ต้องค้อนหาบเอา สูตรที่หนึ่งมาครบบนสี่สองสามหนึ่งวิ่งตัวเดียวสาม สูตรที่สองมาครบบน เก้าเจ็ดแปดหกวิ่งตัวเดียวแปด เดี๋ยวหอดมือนั่น การประกบคู่นี่สูตรไผสูตรมั่นนี่พี่น้องบ่บ่จับกันเด้อ สังเกตอ่าเดี๋ยวแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับแล้วก็กดติดตามไว้มือวันที่ยี่สิบแปดผู้ใดบ่กดติดตามไว้ผู้นั้นเสียใจอ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณเซียนอีสานใต้ที่ส่งตู่เลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัวเนาะแม่ครัวกับบ่มีแนวสิ่งใดที่จะตอบแทนขอให้ท่านเดินทางไปไหนใกล้ๆขอให้ปลอดภัยสำหรับเซียนอีสานใต้ สำหรับ เอฟ ซี ผู้เบิงอ่าคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยนำกันเบิดสุขหูสุขคนเนาะคะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ